แล้วแม่ไก่ใจดี
อันนี้ครูลุงสอนแล้วนะกอไม่ได้ครูอ่านว่าอะไรครับ
ก็
ก็อะไรลูก
จง
จงหรือละลิงนะลูก
ลงมาฟัง
ไม่ใช่ฟัง
ไข่
ไม่ใช่ฟังลูกอ่านใหม่ฟออะกอ
ฟักไข่งู
ฟักไข่
และ
สะกดสิลูกนอสะกดตามครูอะ
นอ อะ
นอ
นอ
นั้นไม่โท
นั่นด้วย
นั้นลูกนั้น
นั้นด้วยความสงสาร
เออ
บน ต้นไม้นั้นมี อากาศ
มีอะไรมีอะไรนอโอกอ
นก
นก
อาศัยอยู่ด้วย
นิ้วเลื่อนตามตัวหนังสือสิลูก
เพื่อนเห็น
ไม่ เพื่อนไม่ใช่เพื่อนอ่านใหม่มอเอือ
เหมือน
มอเอือสะกด เมือไม่เอก
เมื่อ
เออ
เด็ก
ไม่หอ
เห็น
เอะเห็น
หน้าไก่
สะกด กอสะกดตามครูลุงกอโอกอ
กอ กก
กก
กก ไข่ง
กกูไข่แปลว่าอะไรรู้ไหมครับ
ไม่รู้
กกไข่แปลว่าแม่ไก่เนี่ยมานั่งบนไข่งู เข้าใจไหมครับเอาก้นน่ะนั่งลงบนนี้เขาเรียกกกไข่ให้ความอบอุ่นอ่ะต่อเร็ว
แล้ว
เร็วเออ
ก็มาถามว่า
อืม
เธอเป็น ไก่ทำ ไม ไม่มาก
เออมออา
มาก
มออา
มา
กอโอกอ
กก
อันนี้อ่านว่าไม่มากกไม่ใช่ไม่มากอ่านใหม่เธอ
เธอเป็นไก่ทำ ไม
มออา
มา
กอโอกอเออ
กก ไข่งูจะ
จ๊ะ
จะ
อุ้ยทำไมเป็นไก่แล้วมาขกไข่งูล่ะแม่นกสงสัยอ่ะเปิด มันไม่ถูกนะเป็นไก่ก็ต้องไปกกไก่ไข่เอ้ยไข่ไก่สิเอาเร็วแล้วแม่ไก่ตอบว่าอะไรอ่านให้คุณลุงฟังลูกฉัน
ฉันสงสารจะ
จ้ะ เออ
แม่งูหายไป
อือหือ
คง
คงเป็นไง
ตาย เตียงแล้ว
สอเอีย เสียไม่ใช่เสียงลูก
เสีย ตายเตียงแล้ว
เสียเสีย
เสียแล้วฉัน เลยไม่
มออา
มา
มาเออ
กก ไข่งูจ้ะ
เออ
แม่ไก่ต่อ
อือหือต่อเร็วลูก
พุ่ง
พออุทอพุท
พุท
ทอ
ธง
ทอ
เอง
ทอโอโทไม่เอกโท
โท
พุทโธพูดใหม่สิลูก
พุทโธ
เอ๋ย
เลเอ๋ย
อีกครั้งหนึ่งพุทธ
พุทโธเอ๋ย
เออ
นก นั่น
นั้นลูก
นกนั้นอุทาน
อุอุเอาใหม่นก
อุด
อุ
อุด
อุ
อุ
เออนกนั้นอุทานอ่านใหม่
ทาน นกนั้นอุทาน
เออ
แล้วบอกว่า
ไม่แล้วรอแอะ
และบอกว่า เธอรู้ไหม ว่างูหนี
หืม นอสะกดสิลูกนออีนีไม่โท
งู นี่
นี้เอาใหม่ว่า
นี้ ว่างูนี้ มี
มีอะไรครับมีพิษนะงูมีพิษนะ
พิษ